เศรษฐกิจปากท้องกำลังแย่ รัฐบาลเตรียมงัดมาตรการสุดท้ายก่อนยุบสภา อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะรัฐบาลกำลังเร่งเครื่องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่หวังพลิกฟื้นสถานการณ์ก่อนหมดวาระ แต่จะมีอะไรบ้าง และมันจะช่วยเราได้จริงหรือ ใกล้ถึงวันยุบสภาเข้าไปทุกทีสำหรับรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกุล โดยมีสัญญาณว่าอาจจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นหากพรรคฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจหลังเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมืองที่อาจมีความเห็นต่างกันได้นะครับ ลองคิดดูว่าการยุบสภาในช่วงเวลานี้จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อประเทศชาติมากกว่ากัน ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้รัฐบาลได้วางหมากนโยบายเศรษฐกิจโดยเน้นหลักการ กระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัว ซึ่งหมายความว่ามาตรการต่างๆที่ออกมา นั้นนอกจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นแล้ว ยังต้องคำนึงถึงศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวและกระจายผลประโยชน์ไปสู่ประชาชนในทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างผลลัพธ์ที่รวดเร็วและจับต้องได้หรือที่เรียกว่า Quick Big Win นั่นเอง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีการประชุมกันทุกวันจันทร์เพื่อเตรียมประเด็นต่างๆเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความเชื่อมั่นว่ามาตรการเศรษฐกิจที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นี้จะช่วยให้เศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่ขยายตัวและหลุดพ้นจากภาวะชะลอตัวรวมถึงสามารถเติบโตได้มากกว่าเดิม โดยมีการประเมินว่าหากไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้เศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวได้เพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดตัวเลข ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขที่น่ากังวลจริงหรือ และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นี้คุ้มค่ากับงบประมาณที่ต้องใช้ไป หรือไม่ ที่ผ่านมารัฐบาลได้ผลักดันโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ เช่น โครงการคนละครึ่ง พลัส โครงการเที่ยวดีคืนภาษีการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐ และโครงการสวัสดิการต่างๆ นอกจากนี้รัฐบาลยังเน้นย้ำว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่ออนาคต สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลตั้งเป้าที่จะผลักดันให้เป็นปีแห่งการลงทุน โดยจะเร่งรัดการลงทุนของภาคเอกชน รวมถึงการลงทุนในด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาบุคลากร Reskill Upskill ซึ่งถือเป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ครั้งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่ในด้านพลังงานสะอาดระบบอัตโนมัติ Automation และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการยกระดับการลงทุนในด้านต่างๆ เช่น ศูนย์ข้อมูล Data Center ซึ่งต้องการการลงทุนใหม่ๆ และการใช้นวัตกรรมทางการเงินเช่นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน พี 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 และกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย Thailand Future Fund เพื่อให้เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตต่อไปได้ นายเอกนิติยังได้กล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ จะเสนอโครงการส่งเสริมการลงทุนเพื่ออนาคตซึ่งประกอบด้วย สาม โครงการหลักได้แก่ โครงการ Thailand Fast Pass โครงการนี้มีเป้าหมายที่จะปลดล็อกโครงการขนาดใหญ่ที่พร้อมลงทุนโดยมีโครงการที่พร้อมลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่า หกสิบ โครงการมูลค่ารวม สามแสนล้านบาท ซึ่งได้ยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนไปแล้วแต่ยังติดขัดในเรื่องกฎระเบียบเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วรัฐบาลจะใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรีในการปลดล็อกการลงทุนให้รวดเร็วยิ่งขึ้น โครงการช่วยเหลือ SME ผ่านกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเพื่อสนับสนุนให้ SME สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตลดต้นทุนและปรับเปลี่ยนเครื่องจักรให้ทันสมัย โครงการ Rescue Rescue แรงงาน โครงการนี้มีเป้าหมายที่จะสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ New S Curve โดยจะเน้นการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรจำนวน หนึ่งแสน คน แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่ารัฐบาลมีโครงการสำคัญตามแผน Quick Big Win ที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจและคณะรัฐมนตรีในช่วงเวลาที่เหลือก่อนยุบสภาจำนวน สิบสอง โครงการ ซึ่งครอบคลุมการดูแลประชาชนทุกกลุ่มจำนวน หกสิบห้า ล้านคน โดยแบ่งประชาชนออกเป็น สาม กลุ่มหลักตามระดับรายได้ได้แก่กลุ่มรายได้น้อยกลุ่มรายได้ปานกลางและกลุ่มรายได้สูง ซึ่งโครงการต่างๆประกอบด้วย โครงการคนละครึ่งเฟส สอง และการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการยกระดับทักษะด้านดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์เพื่อคนไทย มีเป้าหมายที่จะให้คนไทย ห้า ล้านคนสามารถใช้งาน เอ ไอ แพ็กเกจสูงสุดได้ฟรีเป็นเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจแล้ว และรอการเสนอต่อคณะรัฐมนตรี มาตรการส่งเสริมและแก้ไขหนี้สิน SME กระทรวงการคลัง เตรียมที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม เช่นการดูแลชาวไร่อ้อย มาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านโครงการพลังงาน มาตรการการคลังเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจของประเทศ มาตรการการลงทุนเพื่ออนาคต โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ โครงการ Business Transformation ของธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย เศร้าจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สลากเพื่อการออม กระทรวงการคลังกำลังร่างแผนและจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ในสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันธบัตรรัฐบาลเพื่อการออม กระทรวงการคลังกำลังหารือ และร่างแผนเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ในสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห ร้อยหกสิบแปด โครงการ Thailand Individual Account ที เอส หรือบัญชีเงินออมเพื่อการลงทุนในหุ้นของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเศร้าจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics เพื่อติดตามผลเชิงนโยบายของรัฐบาล ครอบคลุมการกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระจายรายได้และการวางรากฐานระบบเศรษฐกิจ โดยได้สร้าง Analytics Dashboard แล้ว และจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจรับทราบเป็นระยะ คมนาคม หั่นค่ารถไฟฟ้าทางด่วน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยว่าการลดค่าครองชีพ จะเป็นแพ็กเกจ โดยนำร่องเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีอนุมัติขยายมาตรการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ในส่วนของสายสีแดงและสายสีม่วงถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้จะมีโครงการรถไฟฟ้าเหมาจ่าย สี่สิบ บาทตลอดวัน โดยจะเริ่มที่สายสีแดงและสีม่วงก่อน และจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อลดค่ารถไฟฟ้าหลังจากมาตรการ ยี่สิบ บาทสิ้นสุดลง โดยจะดำเนินมาตรการนี้เป็นเวลา หนึ่ง ปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับรถไฟฟ้าทุกสายในราคาเดียวกัน สี่สิบ บาทตลอดวันนั้น มอบให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม เร่งศึกษาแนวทางการบริหารจัดการระบบรถไฟฟ้าแบบองค์รวม Single Ownership เพื่อให้ทุกสายอยู่ภายใต้การบริหารจัดการขององค์กรเดียว และสามารถทำค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายรายวันได้ ส่วนค่าทางด่วนนั้นได้มีการหารือกับบริษัททางด่วน และรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัด มหาชน หรือ บี อี เอ็ม ผู้รับสัมปทานทางพิเศษ เพื่อขยายสัมปทานทางด่วนขั้นที่สอง และทางด่วนบางปะอิน ปากเกร็ดเพื่อสร้างโครงการดับเบิลเด็กงามวงวาน พระรามเก้า และลดค่าทางด่วนในเมืองเหลือไม่เกิน ห้าสิบ บาท จากเดิม เก้าสิบ บาท โดยคาดว่าจะลงนามสัญญาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งปลัดกระทรวงคมนาคมกำลังเร่งศึกษาแนวทางค่าทางด่วน ทุกเส้นทางในอัตราสูงสุด ไม่เกิน ห้าสิบ บาทตลอดสายต่อครั้ง และจะประกาศเป็นของขวัญปีใหม่ ในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรึงราคาพลังงาน ดีเซล LPG ค่าไฟ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่า ภารกิจในช่วง สี่ เดือนภายใต้นโยบาย Quick Big Win คือการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งการดูแลค่าครองชีพของประชาชน และการเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเพื่อรองรับเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ ทั้งนี้กระทรวงพลังงานยังคงตรึงราคาดีเซล ไม่ให้เกิน สามสิบสอง บาทต่อลิตร พร้อมตรึงราคาก๊าซ LPG ครัวเรือนที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม ขณะที่ค่าไฟฟ้างวดเดือนมกราคม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำหนดหลักการไม่เกิน สามจุดเก้าสี่ บาทต่อหน่วย ซึ่งเป็นราคาเดียวกับงวดปัจจุบัน เพื่อควบคุมค่าครองชีพในช่วงที่เศรษฐกิจยังเปราะบาง นอกจากนี้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเร่งสรุปการออกหลักเกณฑ์โครงการเร่งด่วน ด้านพลังงานอาทิโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชน ที่จะเดินหน้าเต็มสูบด้วยกำลังผลิตรวม หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ โดยจำกัดจุดละไม่เกิน สิบ เมกะวัตต์ และกำหนดให้เอกชนรายหนึ่ง สามารถติดตั้งได้ไม่เกิน สามสิบ เมกะวัตต์ เพื่อกระจายโอกาสให้ทั่วถึง โดยคาดว่าจะออกหลักเกณฑ์ได้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์ในรูปของส่วนลดค่าไฟ รวมถึงโครงการโซล่าหลังคาครัวเรือนที่จะให้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองแสน บาท ผ่านมาตรการติดตั้งโซล่ารูฟท็อปสำหรับครัวเรือน ซึ่งได้รับการอนุมัติแล้ว